<laughs> พระเอกบ่นอน พระเอกของ เอฟ ซี บ่นอน สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชม ทุกท่านทุกคนนะครับ พระเอกก้านกล้วย พระเอกก้านกล้วย พระเอกเอ้ยพระเอก พระเอกขี้ดื้อ เฮ้ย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  <laughs> บ่ดื้อดิลาบ่ดื้อลาคนเก่ง นี่อย่ามากวนพ่อ อย่ามาหยอกพ่อเลย เป็นบ่าวแล้ว เป็นบ่าวเลยมาหยอกพ่อจังได้ ไปเทียบไปร้านค้าในเปียงนั่นโทรศัพท์อีกล่ะ
อ้าว
กินมันกินหญ้ามันกินเป็นบ่ พระเอกลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงคุยดัง สวัสดีครับพี่ละไม โอ้โหพี่ละไมได้เห็นชุดลูกชาย คงจะภูมิใจเนาะพี่ละไมภูมิใจกับตัวลูกชายไหม โอ้กินหญ้าสด โอ้โหให้ให้เขาเอาคนหญ้าตัวนั้นเป็นน้ำน้ำเปียงนั่นน่ะ นั่นดิ แบ่งกันไปกินนั่นน่ะ บ่กินให้มันบ่สดบ่คือจังได๋ ให้กินหญ้าสดอีก
นี่ก็ไว้นี่แล้วยังแรงเขามาแสดง
สวัสดีครับคุณข้าวหอมครับสวัสดีครับคุณชิดชมสวัสดียามเช้านะครับ
อย่าให้แม่ลอง
อีกจังจังมือนี่มืออื่นมือให้เขากลับบ้านดิแสดงแล้วนี่แสดงจังมือนี่
อ่าเวียมึงบอกเขานะ มืออื่นมือฮื้ออย่างไร
<laughs> เขาใกล้แล้วไปนี่เขาแสดงนี่ อ๋อมันก็ซ้ำงานสร้างตัวนี้คักคักกว่างานสร้างเลย สวัสดีครับพี่พงเพชรพี่พงเพชรลูกชายเก่งไหม น้องดาวเก่งแต่ว่าพ่อดาวไม่เก่งใช่ไหม ไม่หลับครับพี่จิจมไม่หลับสวัสดีครับคุณหญิงครับ น้องๆเชือกอื่นก็ไม่ยอมนอนนะ ไม่นอนครับคุณหญิงไม่นอนครับสวัสดีครับคุณป้อมครับ โอ้เมื่อคืนนั่งร้องให้ภูมิใจกับลูกชายประสันคุณป้อม ครับ ลูกชายกินหญ้า น่าดีนะมีพี่กุ้งมาช่วยอีกแรงหนึ่งนะ เอฟ ซี เอ้ย ครับทุกคนน่ารักมาก ครับ สวัสดีครับพี่ก้อยน้องดาวนอนไหมเมื่อคืนไม่นอนครับพี่พี่ก้อยยังไม่นอนเพื่อนๆเขาก็ยังไม่นอนนะ เออไปเอาสยางไปไปเร็วสยางน้ำเหลืองไปใส่ทัวเขาหมดเลยเจกับบริการเองเดียวเจดาวกินเยอะๆดาวกินเยอะขึ้นไหมคะก็กินได้เรื่อยๆครับสวัสดีครับคุณภูวดลเมื่อคืนนะครับก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ที่ให้คะแนนพ่อพจน์นะครับพ่ออ่าควานหน่อยแล้วก็ลุงดำนะครับแล้วก็น้องดาวนะครับพี่ละไมว่าพ่อเลินก็เก่งค่ะผ่านเมื่อคืนมาแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นจ้ะครับผมพี่ละไมเมื่อคืนผมสั่นแล้วก็กลัวนะ เอฟ ซี ผมกลัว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 ที่ผมพาลูกผมทำไม่ได้นะครับทุกคนก็คาดหวังเนาะนะครับคนก็คาดหวังกับน้องดาวนะครับครับไอ้ผู้กำกับนะครับก็เห็นความน่ารักและความสามารถของน้องดาวงานช้างนะครับเขาก็เลยอยากให้น้องดาวมาถ้าน้องดาวมีองครักษ์นะครับยืนสี่ขาก็โอเคนะ เอฟ ซี อันนี้เมื่อคืนไม่ได้นะ เอฟ ซี เขาให้อยู่ห่างน้องดาวเลยนะครับให้พ่อกับน้องดาวเข้าไปโชว์เลย <laughs> นะครับแต่ว่าน้องดาวก็ทำได้ครับไม่เคยทำให้พ่อขายหน้าไม่เคยทำให้แม่ขายหน้าแล้วไม่เคยทำให้ เอฟ ซี ขายหน้านะได้ครับพี่ก้อยดีขึ้นดีขึ้นมากนะครับดีขึ้นมากน้องดาวดีขึ้นมากสวัสดีครับพี่ไม้จ่าชีว่าสู้อดทนสำเร็จจ้าทุกคนก็ไม่คิดว่าน้องดาวจะทำได้เนาะนะครับเพราะว่าผมก็บอกล่วงหน้าแล้วว่าน้องดาวไม่ได้ซ้อมนะครับลูกเราไม่ได้ซ้อมครับเมื่อคืนก็แสดงจริงแล้วนะเปิดงานจริงเลยนะครับสวัสดีครับน้องเปิ้ลสวัสดีครับคุณหญิงว่าแต่น้องดาวก็ทำได้เก่งมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนน้องดาวกล้านอนหรือยังครับยังครับผมยังยังไม่กล้าดูอ่ะแม่ดาวไม่กล้าดูนะครับไม่กล้าดูนะครับไม่กล้าดูน้องดาวดูสดเอ้ยดูหน้างานแล้วก็ดูคลิปนะครับน้องแม่ดาวไม่กล้าดูแต่ลูกทำได้โอ้ยกรีดร้องพากันดีใจร้องไห้ผมก็ยังร้องไห้เลยสิไม่คิดว่าลูกผมจะทำได้ไม่คิดว่าผมจะทำได้ยังครับน้องดาวยังไม่นอนครับอ้วนยังไม่นอนครับแค่พี่ยุทธไหมนี่สวัสดีครับนี่พี่ยุทธแน่ๆเลยเต้นใส่อะไรภาษารถน้ำมาได้ซื้อกระเต้นโอ้พี่ละไมว่าภูมิใจกับพ่อควานทุกคนทำเต็มที่ที่สุดใช่ครับ <coughs> เนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบกับช้างโตที่ทีมงานมาในครั้งนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าพี่ๆเขาได้ซ้อมแต่ลูกเราก็ทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากครับใช่ครับพี่ใหม่ครับเก่งทั้งทีมงานเลยไม่รู้ป้าพิไลไปยังไงมายังไงมาส่งกับข้าวหายเลยไม่ได้โทรถามข่าวป้าเลยนี่ จ้า เอฟ ซี มาเลเซียโอ้โหหมูดาวหมูดาวมี เอฟ ซี ทั่วเลยตัวนี้มี เอฟ ซี โอ้ได้ได้ถ่ายตูใส่รถเขาทำไมพี่พงเพชรว่าอะไรลุ้นไปร้องไห้ไปเมื่อคืนใช่ครับพี่พงเพชรนั่นแหละพี่พงเพชรคุ้มค่าเนาะที่เราได้รักช้างช้างเชือกเชือกหนึ่งนะครับรักครอบครัวครอบครัวหนึ่งเอาเงินในเมียผมน่ะยังรถไอ้สกูตไบดิรถสกูตไบดิเออเดี๋ยวไปเหรอเออโอ้คุณโป่งคุณโป่งสวัสดีครับคุณรจนาครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณทัดดาวครับ อ๋อใช่ครับตอนน้องดาวที่งานช้างนะครับน้องดาวเด็กคนนี้ยังทำได้ยังผ่านมาได้ <chuckles> เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เอฟ ซี นะครับมันอุ่นใจนิดหนึ่งนะครับคือมีพ่อพจน์นะครับมีพ่อพจน์นะพ่อของทองคำนะครับมาช่วยแรงนะครับถามว่าคนหน่อยช่วยได้ไหมช่วยได้นะครับช่วยได้นะครับแต่มันก็เหมือนมีครูบาอาจารย์นะครับอันนี้พ่อพจน์ก็จะไปอีกแล้วนี่นะครับวันที่สิบเจ็ดพ่อพจน์ก็จะกลับไปแห่งานก็ต้องสู้เนาะนะครับลูกเราเป็นดาวลูกเราเป็นดาวก็ต้องทำทำให้ได้ครับพี่ใหม่ว่าแม่แม่ก็น้ำตาไหลมันเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มครับพ่อเรือนใช่ครับผมก็แอบร้องไห้เหมือนกันใน เอฟ ซี นะครับแอบร้องไห้แล้วก็ตอนที่เขาจุอ่าปิดปิดงานนะครับอูพุนะ เอฟ ซี นะครับน้องดาวเป็นช้างเด็กนะครับเขาทำได้ เอฟ ซี นะครับผมก็เลยยกมือสาธุนะครับแล้วก็มือมัดหัวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับครับเอาอะไรมาให้น้องเนาะเอาเอาขนมมาฝากจ้าเดี๋ยวให้รถออกไปก่อนครับนั่งนั่งดูก่อนครับนั่งดูก่อนครับช่วยรับไหมขนม
ตอนนี้มีกี่เชือกคะตรงนี้
ก็มีทั้งหมดอ่าหกเชือกครับ
หกเชือก
ครับ
ใช่เอาของมาฝากน้องวอนด้วย
ขอของมาฝากแม่บอลด้วย
ได้ได้ข่าวว่าน้องดาวไม่หลับกันเลย
ก็ยังยังยังน้องยังตื่นเต้นอยู่
อ๋อ
ฮะหลายอยู่
โอ้ดูคอมเมนต์ค้าง
คนบางท่านไอ้น้อยบ่ได้ไปขับรถชนเขาเอานั่นได้อย่างอยู่บ่ถึง
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ
ยังยังยังกลัวๆอยู่
ค่ะ
ยังยังยังไม่ลงตัวเพราะว่าน้องก็ช่วงนี้
ครั้งแรก
ครับนอนบ่บ่ยังบ่กล้าเลยแต่ว่าไปซ้อมมื้อเช้านี่โอเคแล้วเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มไอ้ยาสมวิญญาณสักไอ้ดารา
อืม สวัสดีค่ะ <chuckles>
เราก็ยันยันยันอยู่
หนูหลับสบายค่ะ มีแต่อ้วน อ้วนไม่ยอมนอน โอ้ <chuckles>
มามาเปิดมา
มีมีอยู่
ฮะ
มีอยู่ของเจ้าอยู่ในมือ
เดี๋ยวสุ่มนะ เออ ไม่ต้องดอกพี่กันไม่ต้องดอกแล้วแต่ของพี่มีบ่ เดี๋ยวให้น้องเขานิ่งๆก่อนครับพี่ นะครับเขากำลังระแวงอยู่ครับ ยังระแวงอยู่ ครับ แต่ก็ยังยังยังไม่กล้าโน้มตัวนอนนะครับก็ อันนี้อยู่นะครับ โน้มตัวนอนอยู่เฮ้ยยืนยืนนอนอยู่ ครับ ยังครับคุณสุปินดาครับน้องดาวยังไม่ยังไม่กล้านอนยังยืน นิ่งๆอยู่ครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวขออนุญาตถอยกล้องนิดนึง นะครับให้น้องก็ได้ รีแลกซ์ตัวเอง นะครับ ก็เป็นสักพักครับบางทีเขาก็อืม ครับต้องขอขอโทษ เอฟ ซี ด้วยต้องใส่สองขาไว้นะครับเพราะว่า หน้างานเนาะเพราะว่าต้อง save ให้น้องดาวได้นิ่งมากที่สุดครับตอนนี้ ตอนนี้ก็แม่ดาวก็ได้บวงสรวงนะครับเจ้าที่เจ้าทางบุญคุณปู่ย่าตายาย นะครับ แม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ที่นี่ นะครับ ให้งานวันนี้ก็ให้มันลุล่วงไปด้วยดีนะครับ มันไม่ได้ครับ เอฟ ซี คือ เรากล่อมไม่ได้หรอกครับเพราะว่าน้องดาวยังไม่นิ่งพอที่จะไปกล่อมเหมือนอยู่บ้าน ตอนนี้เขายังปรับตัวอยู่นะครับ นะครับที่แม่ เอฟ ซี ที่เห็นใส่สองขานะครับถามว่า พ่อดาวอยากทำไหมก็ไม่อยากทำหรอก เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็ต้อง save ลูกผมนะครับ ไม่ให้ดื้อ นะครับเหมือนอยู่บ้านนะครับตอนนี้ดาวคือมางานนะครับจะ save ยังไงให้น้องดาวได้ นิ่งที่สุดนะครับทำยังไงยังเขายังตื่นอกตกใจอยู่ นะครับ ใช่ครับน้องดาวยังปรับตัวอยู่ นะครับ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะครับที่ผมเห็นผมใส่สองขาเด้อ นะครับ โอ้ เอฟ ซี ว่าช้างน้อยรูปงามพลายดาวมงคล ผมเป็นนักแสดงมืออาชีพครับ <laughs> เสีย ครับ เมื่อวาน ลูกผมทำได้นะครับหรือว่าวันที่มันมา ลูกผมทำได้เนาะ นะครับ เอฟ ซี ต้องให้โอกาสผมเด้อให้โอกาสลูกผม คุณเพียงใจว่าชื่นใจแทนพ่อเลยแม่วอนที่สุดเลย เราเนี้ยน้ำตาคลอ ลูกดาวทำได้สมชื่อ ดาวครับพ่อ <laughs> ดาวก็ยังเป็นดาวเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับยังจรัสแสงจรัสแสงนะครับ
เอาเก้าดอก
อย่าง ถูก ใช่ครับ ขอให้นะครับเมืองศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับ ที่น้องดาวมาอยู่ที่นี่ขอให้มันงานลุล่วงไปด้วยดี อ่ะเอาที่กล้องเดี๋ยวจะพาเออจุดจุดเด่นทีพาเป็นป่อน
ย่างกับย่างค่ะลูก
มาพี่มาเดี๋ยวป้อนน้องดาวอะไรมาให้น้องดาว
มีหกเชือกค่ะ แล้วอีกห้าเชือกค่ะ
เดี๋ยวป้อนขนมน้องดาวกันนะกับกล้วย
มีมีเหลือป้อน
พ่อเรินศักดิ์ให้หนูค่ะ
พี่ป้อนเองก็ได้
บอกเพิ่นให้หาแน่ไม่เพิ่นป้อนแน่
ร้อนนี่แม่ขนมนั่นก็ป้อนได้
คน
บอก
อันนี้อันนี้เก็บพออันนี้มาเยอะ
มาที่ต้นเพิ่ง ไม่รู้ว่าน้องจะกินอะไรนะ กินผลไม้เยอะมากเลยเดี๋ยวกินอันนี้
ได้ได้ค่ะพ่อจะ
ลองลองลอง เอาตรงนี้น้องก็กังวลเขายังกินอะไรยังไม่ได้
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวลองลองลอง มาได้ไหม
ดาว ดาว
มาเลยมาเลยมา
หนูถ่าย
หนูถ่ายให้ได้ค่ะ
มาเลยมา
ชวนแฟนพี่แล้วเขาไม่มา
อืม
มา มา
ดาวนี่ลูกนี่นี่นี่ลูกโอ้
มาเลยมาเฮ้ย เอ้ยเอา
ยน่ารักจังเลยโอ้เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง
มาเลยมา ป้อนหยิบป้อนเลย มาเลยมามา มาเลยมา
อืม
อ่ะลูกมาลูกมาโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะลูกอ่ะโอ้
มาเลยมา มา
โอ้ลูกลงลูก
มา มาไม่ต้องกลัวหรอกมา
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแม่มาเที่ยวหา
อืม
ไปแล้ว
อืม
เขายังระแวงอยู่ครับ
ค่ะ เพราะว่าเห็นเมื่อวานเห็นเพื่อนถ่ายรูปกับน้องดาว
ครับ น้ำมาเลยมา
มานี่ลูกมานี่ไม่ต้องกลัวแม่ลูกมานี่มานี่มา
มาเลยมา เขายังระแวงอยู่มาเลยมา
ดาว
เอา
โอ้
มาแล้วเดี๋ยวแม่เอาเอาแบงค์แดงให้
เขาไม่เอาหรอกครับ
เอากลัว
มามา มาเลยมามา
เดี๋ยวเรา
หันตูดให้แม่
มา
อืม
ไม่เอาเลยเหรอ
เลย
เขายังระแวงอยู่เขายังไม่นิ่งตัวครับมา มา
เมื่อคืนแสดงแสดงได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับไปดูในคลิปได้ครับแสดงได้ครับ
อันนี้มา โอ
พ่อต้องอยู่ข้างกายเขา
้ มามาแม่ไม่กวนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ตังค์
เอา
เดี๋ยวแม่ให้ตังค์ก่อน
อ่ะเจ็บ
เอาลูกเอา
เดี๋ยวอ่ะอยู่อยู่ข้างน้องเลยครับบน มา มองเห็นไหมลูกบน
น้องดาว
หนึ่งสอง
นิ่ง อ่า
อ้าว
เอา
โอเคค่ะ
เก่งจังเลยลูกเก่งนะขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก่อนเร็ว ครับ
โอ้ย
ก็ยังไม่นิ่งครับพ่อต้องอยู่เคียงข้างเขาตลอด
อืม เดี๋ยวตอนเย็นแม่มาดูนะ
อ่า
<chuckles>
ก็ไม่เป็นน้องเขา
น้องน้องน้องมีเงียบบ้างค่ะแต่ไม่ได้ล้มตัวลงนอนนะคะ
เขาไม่นิ่งพอล่ะตอนนี้เขายังระแวงนู่นนี่นั่น
นะก็มีมีงีบบ้างนะคะมียืนงีบบ้างแต่ว่าไม่ได้ล้มตัวลงนอนนะคะ
ต้องไปอยู่
ยังยังใหม่อยู่
ครับใช่ครับใช่ใช่ อันนี้เป็นงานใหญ่ด้วยมันเพราะว่านู่นนี่นั่นเสียงนู่นนี่นั่นเยอะ เยอะเขาก็ยังระแวง
อืม
โอ้ย
อืม
เป็นนานทีวันนี้มาเจอตัวจริงแล้วลูก
เอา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 
อืม
ดาว
ใช่ ผู้คอมเมนต์ขึ้นเร็วมากเลย นี่จ้าน้องเฟิร์นสวัสดีค่ะ <chuckles> แม่แม่เข้าไปหาแล้ว สูงกว่าแม่ตั้งเยอะนะคะน้องดาว อืม
ต้องพ่อกับแม่อยู่ข้างๆเขา ไม่อยากให้ จับจับนานๆเขานิ่งพอครับ
อืม
เกลียดเป่าผม
อ่า เขาเขาอยู่บ้านอยู่บ้านของเรา
เด็กน้อยตัวโตใช่ค่ะ ยืนกับพ่อสูงกว่าพ่อตั้งเยอะนะคะ
เห็นนกเล็กมากมาหัน
<chuckles> ถ้าถ้าอยู่อ่าถ้าอยู่ใน ในสนามเหมือนพี่ๆก็ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ ตอนเราไลฟ์สดนะคะตัวเล็กนิดเดียว
ยังระแวง เอาครับก่อนว่า เอาขอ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 เออเออขอดิเออเออเออ
ให้ดูขอแล้ว อ่าเมื่อกี้เครื่องบินเครื่องบินผ่านนะคะน้องก็เลยยังไม่ค่อยนิ่ง
อ่ามันก็
เนี่ยมาอีกแล้ว <chuckles>
เขาอยู่เขาอยู่กับไม้
ฉากลาพะเนี่ยใช่ค่ะมีอ่ามีกวักมือเรียกด้วยนะคะ
รถมันยาก
ใช่ค่ะ อยู่ในช่วงปรับตัวนะคะ เดี๋ยว รอดูวันนี้นะคะ วันนี้อาจจะดีกว่า กว่าเมื่อเมื่อวาน อ่ะอ่ะ อืม คอมเมนต์ขึ้นเร็วมาก อ่านไม่ทัน สู้ๆน้องดาวคนเก่ง ค่ะ อ้วนบอกสู้อยู่แล้วครับ ทุกฉากเลย ใช่ค่ะน้องดาวแสดง อ่าสมบทบาทมากนะคะ ได้ค่ะพี่จ่าคิว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำอ่าเดี๋ยวแม่ไปนะคะ
ไหนกินข้าวปะพ่อน ไหนกินข้าว มามากินน้ำกันนี่ เนี่ยพวกหลงว่า
อ่าไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่ไม่ได้พูดอะไรนะคะ สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นสวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ <laughs>
ฉากเขากับฉากทุกคน งาน surin กับพวกเขานี่แหละไป
เมื่อคืนหมูดานอนไหมอ่ามียืนงีบบ้างค่ะแต่ไม่ล้มตัวลงนอนนะคะ
หามให้ขายเหล้าหาเหล้าเก้กันที่เราย่างหลายกิโลกัน เราจะเรียกตัว เออย่างตั้งหลายกิโลหาเหล้าเก้แล้วที่เลยฉากเขากับฉากทุกคน
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นสวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ <laughs>
งาน surin กับพวกเขานี่แหละไป
เมื่อคืนหมูดานอนไหมอ่ามียืนงีบบ้างค่ะแต่ไม่ล้มตัวลงนอนนะคะ
หามให้ขายเหล้าหาเหล้าเก้กันที่เราย่างหลายกิโลกัน เราจะเรียกตัว เออย่างตั้งหลายกิโลหาเหล้าเก้แล้วที่เลย อันนี้เขาบ่ได้ว่าเขาบ่ได้ว่ากินแล้วนี่มันมัน
อาบเลยเหรอ
เออ เขาขวดที่ไปร้อยเอ็ดนั่นดิ
หมดแล้วมันหลายมือแล้วจะไปนับมันเถอะ
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้แม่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 ส่งกำลังใจให้น้องดาวกัน อ่า กันอีกนะคะ เพราะว่าแสดงทั้งหมดเจ็ดนะใช่ไหมหนูไม่แน่ใจ เจ็ดวันแสดงอีกเจ็ดวันนะคะ
นั่งเลย
เดี๋ยวหนูจะไปนั่งแถวหน้าเหมือนเดิมนะคะ แถวแถวเดิมเพื่อให้เห็นน้องดาวชัด ใช่ค่ะถึงคืนที่ยี่สิบ
มันต้องเติมน้ำอีกเรื่องของเขา น้ำมันแห้งแต่ละมัน ดีก็คือ
แม่แม่ เอฟ ซี คะงั้นหนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปพักกินข้าวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ช่วงน้องดาวน่าจะช่วงน้องดาวแสดงนะคะแม่แม่ บ๊ายบายค่ะ